เอโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
เมื่อกี้อะไรแป๊บหนึ่งมองไม่ทัน
นี่
อ๋อ
เป็นหางหมูครับ
พี่ว่าท่านี้มันโอ้โหเนี่ยเห็นไหมแค่พี่ทำมันยากยากกว่าจะได้ PROXIE มันต้องท่าง่ายกว่านี้ ลองพูดชื่อวงปุ๊บเดี๋ยวพี่จะทำอ่ะ3 2 1
เอโย PROXIE
ก็คือคุณกันเกิดมาพร้อมแบบไม้เทนนิสเลย
ครับผม
กี่อันนะ
สองอันครับ
สองอันก็คือลากออกมาอย่างนี้เลย เหมือนดาบพิฆาตอสูรทีนี้ก็เล่นมาทุกทางแล้ว คนสุดท้ายน่าจะ peak สุด มาแล้วนี่
ส่วนผมเป็นคนสวิส
สวีท
สวิส
พ่อเป็นสวีท
พ่อปิด
พ่อปิด
แม่เปิด
แม่เปิด
ปิดเปิด
ก็เป็นลูกครึ่งเหมือนกัน
ลูกครึ่งเหมือนกันใช่
ส่วนพอมเนี่ยพอม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการ Buff Talk รายการที่เราจะถอดสมองแล้วมาลองคุยกันครับสำหรับวันนี้อยู่กับ PROXIE สวัสดีครับ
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 ก็โอ้โห วันนี้แขกเยอะเลยนะฮะโอเค งั้นแนะนำตัวก่อนดีกว่าว่าชื่ออะไรกันบ้าง
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ชื่อวิกเตอร์ครับ
วิกเตอร์โอ้วิกเตอร์
ครับ สวัสดีครับ คิมครับ
คิม
สวัสดีครับ กันครับ
สวัสดีครับ องลีครับ
อืม
สวัสดีครับโชกุนครับ
สวัสดีครับก่อนครับ
โอเค PROXIE นี่อยากรู้ว่าทำไมถึงชื่อ PROXIE กันครับมันมีที่มายังไง
จริงๆแล้วตอนนั้นพวกเราก็ค่อนข้างเครียดครับที่จะตั้งชื่อวงยังไงให้มันเหมาะกับเรามากที่สุดครับ เราก็เลยไปคลายเครียดด้วยการไปทานข้าวด้วยกันครับผม
อ๋อ
อันนี้เป็น
ก็คือเหมือน
ครับ
เรารวมตัวกันแล้ว แต่ยังหาชื่อ
รวมตัวกันแล้หาชื่อก็เลยไม่รู้ชื่ออะไรดีเราก็เลยไปทานข้าวไปร้านสเต็กตอนแรกเพื่อนๆก็อยากจะกินลองลีตอนนั้นจะสั่งอะไรสเต็กไก่ปะ
วงไม่ได้
สเต็กไก่ข้อไก่
สเต็กข้อไก่
ข้อไก่
ข้อไก่เป็นสเต็กด้วย
เป็นสเต็กข้อไก่
ได้ครับ
สเต็กข้อไก่อ๋อ
พี่เขาอยากกินเนื้อวัว
อ๋อ
เป็น beef steak
beef steak
พอนก็เลยบอกไม่เอาไม่เอา
อ๋อ
จะเอาหมูเอา pork สิ
ก็คือไม่เอา beef
no beef pork สิ
pork สิ
today pork สิ
อ๋อเพราะเราชอบกินหมูอยากกินหมู
ใช่
ครับ
อ๋อ
เพราะตอนแรกบอกไป beef สิแล้วเขาไม่เอากันครับ
beef สิมันก็เลยแบบนึกว่าแบบเราเมื่อยอะไรอย่างนี้
อืม
ให้มา beef สิ
ให้มา
คือตอนนั้นเราตัดสินใจอยากกินหมู ก็เลยสั่ง pork สิ pork สิแต่เพื่อนอย่างคิมก็คือจะกินเนื้อ
จะทานเนื้อครับ ก็เลยบอกว่า beef สิ
มันไม่ได้ดิ
ไม่เอาเพื่อนๆไม่เอา
เพราะว่า
เพื่อนสบายตัวอยู่ครับ
ก็คือถ้าบอก beef สิเพื่อนก็จะมานวดเลย
ใช่
beef beef ก็ไม่ได้ก็เป็น pork สิดีกว่า
ใช่
อ๋อ นี่ก็เป็นที่มาของ PROXIE แล้วเห็นบอกว่ามีพอได้ชื่อเสร็จปุ๊บมีท่าด้วยท่าประจำวง
เราลองแนะนำตัวเป็นวงให้พี่เขาดูไหม
ได้โอเคครับ
เอโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
เมื่อกี้อะไรแป๊บหนึ่งมองไม่ทัน
นี่
อ๋อ
เป็นหางหมูครับ
เป็นหางอ๋อ pork
ใช่เป็นแบบ
ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่ตัว P เหรอ
ที่มันเป็นหางหมูที่มันม้วนแล้วจะ
ไม่ใช่ตัว P
คือ pork chop มันจะเป็นส่วนที่ติดกระดูกมาด้วยครับ
ไม่ใช่
อ๋อเป็นหาง
อันนี้คือกระดูกใช่ไหมครับพี่
กระดูกหมู
นี่ก็ดู
ใช่
ม้วนอย่างนี้
จริงๆมองได้หลายแบบ
หลายแบบ
เป็น pork chop อย่างที่กรบอกก็ได้หรือเป็นหางหมูก็ได้
อ๋อทีนี้เมื่อกี้ท่าพี่ว่ามันแอบยากอยู่นะเวลาทำ
จริงเหรอครับ
ยากยาก
พี่มีแนะนำอะไรไหมครับ
มันคือถ้าคนไม่ฝึกอ่ะมันยากแล้วเวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยบางคนเพิ่งมาดูเราครั้งแรกจะทำท่ามันแบบอยู่ดีๆมันต้องฝึกไง
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นท่ามันควรจะง่ายกว่านี้ด้วยพี่เขาช่างแบบเจอศิลปินมาเยอะพี่ก็สอนแล้วก็บอกบางวงแบบว่าเปลี่ยนท่าเนี่ยพี่ก็ทำมาหลายวงแหละก็โหดังทุกวงเลยนะเดี๋ยววันนี้ PROXIE อีกสักวงหนึ่งแล้วกันพี่ว่าท่านี้มันโอ้โหเนี่ยเห็นนะแค่พี่ทำมันยากยากกว่าจะได้ PROXIE มันต้องท่าง่ายกว่านี้ให้มันสื่อสารเนี่ยเห็นปุ๊บรู้เลยว่า PROXIE
เป็นยังไงครับพี่
ลองพูดชื่อวงปุ๊บเดี๋ยวพี่จะทำอ่ะ3 2 1
Ayo PROXIE
นี่
พ
พอก
พอกไปเลย
พอกซี่
พอกซี่พอกหน้าเอาแป้งมาพอก
พอก
หรือจริงๆให้ชัดกว่านี้อีกเพราะว่าอันนี้เป็นที่มาของเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังด้วย
ครับ
อ่ะลองพูดอีกทีนึงเดี๋ยวทำอันนี้จะชัดกว่าเดิม3 2 1
Ayo PROXIE
อ๋อ
ก็คือเป็นเสียง
หมูเลย
เสียงพอกไปเลยเห็นไหมง่ายมือไม่ต้องมาบิดอย่างนี้ด้วยเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมฮะ
แต่ท่านี้บางทีไกลๆมันมองไม่เห็นพี่อาจจะต้อง
ไม่เห็น
มันเบาไปนิดนึงเดี๋ยวลองใหม่อีกรอบ
อาจจะต้อง
อาจจะต้องมัน
แรง
มันเบา
ต้องแรงกว่านี้
ต้อง
ต้องพอกแรงๆกว่านี้
ต้องพอก
ใช่ก้อนอาจจะถนัดในการพอก
อ๋อ
ลองทำ
ได้ครับ
ให้เป็นตัวอย่าง
มา
ไม่แต่ว่าจริงๆ มันเป็นการแนะนำตัวตัวเองไง
อ๋อโอเคก็ต้องเป็นพี่แล้วแหละนะที่ต้อง
ต้องพอก
ทำให้ชัด
ใช่ครับ
เวลามันคอนเสิร์ตมันอยู่ไกลใช่ป่ะ
ใช่ครับ
มันก็ต้องทำให้มันเสียงดังเลย
ครับ
อืม
อ่ะเดี๋ยวนับแล้วก็พูดชื่อวงนะครับ
ครับ
3 2 1
Ayo PROXIE
จริงๆวงเราไม่ต้องแนะนำตัวบ่อยก็ได้นะจริงๆพี่ว่ามันก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่แต่นี้อ่ะอยากให้น้องๆลองทำให้ดูแต่ไม่ต้องแรงขนาดพี่นะครับเอาแบบนี้เลยที่พี่ทำ PROXIE เป็นแบบท่าใหม่เผื่อจะได้ไปใช้ในคอนเสิร์ตจริงๆ
ได้ครับ Ayo PROXIE
อีกเรื่องหนึ่งที่อยากถามน้องๆครับพวกพี่ได้ข่าวมาว่าพวกน้องนี่เป็นเด็กเส้นกันจริงไหม โอ้โหค่อนข้างซีเรียสเลยเพราะเรื่องนี้มัน ค่อนข้างหนักอยู่นะครับเข้าใจ
ไม่แน่ใจว่าพูดไปมันจะ ดูแย่ในวงการหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
เอางี้แล้วไหนๆมาแล้วมัน ก็ ถือซะว่าใช้ตรงนี้เป็น ช่องทางแบบชี้แจงของน้องๆได้ เพราะว่าทุกคนก็อยากรู้ว่าน้องๆเป็นเด็กเส้นจริงไหม
ใช่ครับ พวกเราทั้ง6คนเป็นเด็กเส้นจริงๆครับ
โห
ต้องลองต้องลองต้องลอง
เป็นเด็กเส้นทุกคนเลย
แล้วแต่ละคนก็เส้นใหญ่นะครับ
โอ้โหทางบ้านน้องๆต้องแบบว่า ใหญ่โตมีอิทธิพลอะไรอย่างนี้ หรือยังไงครับทำไมเป็นเด็กเส้นยังไงครับ
คือพวกผม เส้นใหญ่มาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ
อืม
เส้นใหญ่ไม่พอ เส้นเหนียวนุ่มด้วยครับ
เหนียวนุ่ม
นุ่มเด้งด้วยครับ
นุ่มเด้งด้วย
บางทีก็หนึบเด้งนะฮะ
หนึบเด้งอีก คือไม่ใช่ แค่มีเส้นหรือว่าเป็นเด็กเส้นนุ่มเด้ง
หนึบเด้ง
หนึบเด้งอีก
แซ่บเด้งด้วยครับ
แซ่บเด้งด้วยครับ
ครับ
แซ่บเด้งอีก
เรียกว่าเด้งเด็ดกันต้านเลยครับ
โห นี่เด้งเกินต้านเกินต้านเลยอ่ะ มันคืออะไรครับทำไมพี่งงเหมือนกันมันคืออะไรอ่ะ
มันคือเด้งเด็ดเกินต้านเพราะว่าพวกเรา เด้งเหมือนยำยำสูตรเด็ดครับ
อ๋อยำยำสูตรเด็ดแล้ว ที่พูดถึงเส้นอันนั้นหมายถึงอะไรฮะ
คือต้องบอกก่อนว่าเส้นนั้นนะครับคือจริงๆแล้วไม่ใช่เส้นแบบว่าเส้นใหญ่แต่มันเป็นความสามารถของพวกเราครับผมเราใช้ความสามารถของพวกเราเข้ามา
อืม
เส้นตรงนี้เราคือพวกเราเนี่ยคือเส้นของยำยำสูตรเด็ดครับ
อ๋อ
พี่ไม่เชื่อใช่ไหมครับ
พี่ยังแบบไม่เชื่อครับ
พี่ลองเอายำยำสูตรเด็ดกลับบ้านไปดูครับผม และพี่จะเห็นเลยว่า
อืม
ในสวนของพี่เนี่ยต้นไม้จะแบบโล่งเลยครับไม่มีใบเหลือเลยครับ
อ๋อคือพี่ซื้อยำยำสูตรเด็ดกลับบ้านไปปุ๊บต้นไม้นี่ไม่มีใบเลย
ครับ
ใช่
ทำไมฮะ
เด็ดหมดเลย
จริงครับ
อ๋อ
แต่ว่าพี่อาจจะ control ยากนิดนึงนะครับสมมติพี่อยากให้เขาเด็ดต้นหนึ่งเขาอาจจะเด็ดไปหลายต้นครับ
อืม อืมเพราะมัน
เขาเด้งเด็ดเกินต้านครับ
อ๋อเพราะมันเด็ดมากด้วย
เด็ดเกินครับ
ใช่ครับ
โอ้
แล้วเขาก็จะ โอเด้เพื่อนเอ๋ย
อันนี้คืออะไรอะ
อันนี้อะไรครับ
พี่เสด็จครับ
อ๋อ อันนั้นเสดิร์ดครับไม่ใช่เสด็จโอ้โหอันนี้
อืม
พูดแล้ว เดี๋ยวต้องไปหาซื้อยำยำกลับบ้านแล้ว
พี่ไม่ต้องหาซื้อเลยครับพวกผมพกมาครับ
อ๋อเหรอครับ
นี่ครับพี่เอาไปหนึ่งอย่าง
อ๋อ อันนี้ของพี่
อันนี้ของพี่ครับส่วน
อีกหนึ่งยำนะครับ
อันนี้
อันนี้ให้ใครครับ
ให้พี่ทีมงานก็ได้ครับ
อ๋อให้ทีมงานห่อหนึ่งแล้วพี่ห่อหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับจะได้
ใช่ครับ ได้คนละยำครับ
อ๋อ พี่จะได้คนละยำ
หมายถึงว่าได้คนละยำยำอะครับ
คนละยำ
อ่ะใช่ก็คืออันนี้ของพี่
ครับ
ใช่ครับ
อันนี้ของทีมงาน
ใช่ครับ
คนละยำเลยครับ
คนละยำ
อ๋อก็คือในรายการพี่จะได้ คนละยำ
คนละยำยำสูตรเด็ดคนละห่อใช่ครับ
คนละยำยำสูตรเด็ดอ๋อต้องพูดให้ครบด้วย
ใช่
อันนี้เราทีมงาน research ข้อมูลว่ากรนี่แบบเป็นหมอมาก่อนด้วย
อ๋อก็ ศึกษาอยู่ครับ
ศึกษาอยู่ศึกษาการเป็นหมอ
ศึกษาอยู่ใช่ครับ เป็นหมอครับ
อันนี้
อันนี้เป็น
หมออะไรฮะ
เผื่อว่าพี่อยากจะรู้อนาคตหรืออะไรแบบนี้ครับผมก็ช่วยได้เหมือนกัน
ดูจากอะไรดีดูมือ
มือนั่นนะครับ พี่อาจจะอยากถูกหวยหรือเปล่าครับ
อยากถูกหวยเอ้ยทำไมรู้ได้ไง อ๋อมัน
ผมเดาจากแบบฮวงจุ้ยครับ
อ๋อก็ใช่ครับพี่อยากถูกหวยอยากมีความสุข
ครับ
อยากมีความสุขอันนี้หมอ
หมอดู
ดูได้หมดเลย
อ๋อแต่จริงๆแล้วก็เป็นนักศึกษาแพทย์ด้วย
อ๋อนักศึกษาแพทย์ด้วย
แพทย์ใช่ครับใช่
อย่างนี้ก็พอจะมีความรู้พื้นฐาน
อ๋อค่อนข้างพอสมควรครับพอสมควรเท่าที่ควรรู้ก็
ในการแบบว่า อ่ะงั้นถามแบบพื้นฐานเลยว่า
ครับ
เราจะรู้ได้ไงว่าคนที่มาหาเราอย่างเงี้ยมาแบบ
ครับ
ว่าคนนั้นมีไข้หรือเปล่าจะดูยังไง
จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องเริ่มจากการซักประวัติก่อนใช่ไหมครับว่าเขามาหาเราด้วยอาการแบบไหนบ้างเราจะได้ค่อยๆเหมือนสืบไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องทำการตรวจร่างกายครับผม
อืม อืม อื
ก็เรียกว่าวัดสัญญาณชีพมันจะมีอยู่4อย่างเป็นหลักครับก็คือ
ม ยังไงอะไรนะครับ
อัตราการเต้นของหัวใจใช่ไหมครับ
อ่า
อัตราการหายใจความดันแล้วสุดท้ายคืออุณหภูมิครับผม
หายใจอ๋อความดัน อ๋อ
ก็เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการตรวจร่างกายให้เพื่อดูว่าเขามีไข้หรือเปล่านะครับ
อ๋อคือสามารถตรวจโชว์ในรายการได้เลย
อ๋อตรวจโชว์ได้ครั้งแรกเลยครับเดี๋ยว
อาจจะวันนี้จะตรวจใครดีฮะ
ผมขออนุญาตเหมือนเสียงเขาแหบๆนิดนึงผมเลยสังเกตว่าเอออาจจะมีการอักเสบอะไรหรือเปล่า
อ๋อ
ผมขออนุญาตตรวจร่างกายนะครับ
โอ้อันนี้สดๆมากเลยนะครับ เป็นไงครับคนนี้
เฮ้ยผิดเอา
ผมว่าจากการ คลำดูแล้วเนี่ย รู้สึกได้ว่า มีไข้ครับ
ฮะคือคุณมีไข้เหรอครับ
เขามีไข้ครับ
จริงไหมฮะ
คือ ผมไม่รู้ว่าเขารู้ได้ไงนะครับ
อ่าฮะ
คือ ผมมีไข้
ไหนฮะ
มีไข้ไข่ไก่ คือผมมีไข่ไก่
อ๋อ เอาคุณมีไข้จริงด้วยอะ
ใช่เขาไม่ผมไม่รู้เขารู้ได้ยังไงผมมีไข่ไก่ในมือ
ไหนผมขอดูหน่อย
คุณดูจะอยู่ใกล้ๆเหรอครับพี่
ไข้
มีไข้เหมือนผมใช่ไหม
โอ้ เอาผมก็มีนี่ทั้งนี้ผมก็มีไข้เหมือนกัน
ไข้เหมือนกันแล้ววิกเตอร์แล้วมีไข้ไหม
ผม
ไข้มีไข้มีไข้มีไข้
อ๋อไข้อะไรเนี่ย
ไข้อันนี้ไข้
ไข้
ไข้ เออ
ไข้ดิบหรือไข้สุก
ไข้ไข้ดิบ
ไข้ดิบ
ไข้ดิบ
คุณคิมนี่มีไหม
เฮ้ยพี่
ฮะ
นี่มันไข่ไก่นี่
เอ้า
หุ้ยร้อยนี่
โอ้
เออไข่ไก่นี่มาได้ไง
คุณมีไข่ไก่ไข่ไก่เหมือนกันไข่ไก่
นี่ไข่ไก่ นี่ไข่ไก่
ไข่ไก่
นี่ไข่ไก่
อ๋อนี่ไข่ไก่นี่ไข่ไก่
นี่ไข่ไก่ ไข่ไก่
โอ้ไข่ไก่
อ๋อ
ไก่ไก่
ไก่ไก่
ไก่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 
ทีนี้มาถึงโชกุนครับเรารู้ไหมว่า เขามีแบบว่า เรียกอะไรนะสมาคมคนรักลิง มันทำไมถึงเกี่ยวข้องกับโชกุนมันคืออะไร
จริงๆมีแฟนๆครับผมชอบเอาพฤติกรรมของคุณไปเปรียบกับพฤติกรรมของลิงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อ
ใช่มันก็จะมีเรื่องบังเอิญหลายรอบที่แบบมีรูปคุณกับรูปลิงที่มาเปรียบกันแล้วมันเหมือนกันมาก
มันคล้ายกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ด้วยความที่ลิงเป็นบรรพบุรุษของเราด้วย
อ๋อ แล้วหมายถึงว่าคุณโชกุนก็คือแบบค่อนข้างเชี่ยวชาญในเกี่ยวกับลิงอะไรอย่างเงี้ย
มากมากมากเลยครับ
โหมากเลยโห อย่างนี้ ถ้าแบบผมบางทีแบบไปสวนสัตว์อย่างเงี้ยเห็นลิงอยู่ตามสวนสัตว์ เราอยากรู้แล้วคุณนี่สมมติไปดูแล้วคุณรู้เลยไหมว่าลิงนี้เขาอยากทำอะไรหรือว่าต้องการอะไร
รู้ได้เลยครับ
รู้ได้เลย
มันจะมีแบบการส่งเสียงที่แตกต่างกันออกไปด้วยแล้วก็ท่าทาง
อ๋อ เวลาที่เขาร้อง ที่ว่าเราไปเห็นในสวนสัตว์อย่างเงี้ย
อ่า ใช่
อ๋อ งั้นผมขอทดสอบนิดนึง
ยินดีครับ
สมมุติผมอยากรู้ว่าเอ้ยลิงตัวนี้ ง่วงนอนแล้ว
อืม
เขาจะส่งเสียงยังไง
มันถ้าคนง่วงมันจะแบบเพลียจริงๆพฤติกรรมของลิงกับคนคล้ายๆกันเลยครับ
เพลีย อ๋อคล้ายๆกัน
มันจะเป็น feel ว่า มันเป็น feel แบบ
อ๋อค่อยๆแบบ
เหี่ยวลงมา
เหี่ยวเหี่ยว
ใช่ครับ
dynamic จะค่อยลงเรื่อยๆ
มันจะลงมาแล้วก็
อ๋อแล้วก็
ลงมา
โซลา
อ๋อ หลับไปเลย
ใช่ครับหลับไปเลย
อ๋ออันนี้ง่วง
ง่วง
อันนี้ง่วงนอนแล้วถ้าลิงแบบว่า หิวข้าวและหิวกำลังหิวแล้วเราอยากรู้อ๋อพอได้ยินเสียงนี้หิวเราจะได้เอากล้วยไปให้กิน
อันนี้มันต้องเป็นจำลองแบบเป็นกรงนะครับ
เป็นกรง
แล้วเขาก็จะยื่นมือออกมาอย่างนี้
อ่า
อะไรประมาณนี้ครับ
เขา
เพื่อให้คนเอาอาหารมาให้
อ๋อ
มันจะแบบอยู่ในกรงอย่างนี้แล้วก็
อ๋อมีต้องมีมือด้วย
ใช่มันต้องมีมือยื่นออกมาด้วย
อ๋อมีมือยื่นด้วย
ใช่ครับ
อ่ะแล้วถ้าอันนี้แบบว่า โมโห
โมโหนะครับ
โมโหเลยแบบว่า ไม่ชอบ
มันจะประมาณนี้ครับเวลาเขาอารมณ์เสียอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ มันก็จะมีท่าทางมีอะไรด้วย
ใช่ครับพี่เบียร์อยากลองทำท่าลิงดูไหมครับเพราะว่าคุณอะสังเกตแต่แบบลูกลิงมันจะประมาณนี้
อ๋อได้ อ๋อ
แต่อยากเห็นแบบ
ลิงตัวใหญ่
พ่อลิงอะไรอย่างเงี้ย
พ่อลิง
ใช่
พ่อลิงเป็นเอาอยากเห็นแบบว่าอารมณ์ไหนของลิง
คือคุณศึกษามาประมาณนึงแต่ว่าคุณจะไม่ค่อยเห็นเวลาแบบ
ไม่ได้ไม่ลึกมาก
โกรธอะครับ
โกรธ
อืม
ลิงโกรธตัวใหญ่เลยลิงโกรธ
ใช่
อันนี้พอได้ไหม
พอได้ครับ
พี่นอกจากพอได้พี่ว่าพอแล้วด้วย
พอเลยดีกว่าครับพอเลย
พอเลยดีกว่า เรารู้มาว่าอองลีนี่แบบ ชอบแบบเป็นสายแบบเกมเมอร์อีสปอร์ตอะไรอย่างงี้จริงๆไหม
จริงครับจริงครับ
คือชอบเล่นเกมอะไรอย่างงี้
เป็นนักแข่งเลยครับ
อ๋อเป็นนักแข่งด้วย
ครับผม
เป็น เกมแนวไหนครับ
แนวนอนครับ
แนวนอนอ๋อเพราะว่า
แบบฝั่ง
มือถือ
ครับผม
แนวนอนมันจะเล่นง่ายกว่า
เล่นง่าย
แล้ว ถ้าอย่างเกมอ่ะอย่างที่แบบเขาแบบเขาจะมีศัพท์อันหนึ่งที่ วงการเกมเมอร์เลยเขาชอบใช้การตีป้อม
อืมครับ
อันนี้คือคุณถนัดไหม
ถนัดครับถนัดมาก
อ๋อถนัดเลยเรื่องการตีป้อม
ใช่ครับ
มันต้องยังไงครับเวลาจะตีป้อมเนี่ย
ก็อย่างเกมตีป้อมคือเป้าหมายคือ ตีป้อมให้ชนะ
อ๋อตีป้อม
ใช่ครับ
ตีคือเราต้องไปตีที่ป้อมนั้นแล้วก็ต้องให้แบบเหมือนทำลายป้อม
ทำลายป้อม
คุณพอจะสาธิตการตีป้อมได้ไหม
ได้ครับแบบเดี๋ยวผมอยากให้พี่เบียร์ลองเป็นป้อมดู
อ๋อก็คือแบบจำลอง
จำลองสถานการณ์ในเกม
ว่าอันนี้กำลังแบบอยู่ในเกมแล้วพี่ก็เป็นป้อมแล้วก็ทางอองลีมาตีป้อม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างนี้การตีป้อมนี่ต้องมีอะไรมั้งครับมี
ก็จะมี ไม้ครับ
อ๋อมีอันนี้
อย่างเงี้ยพี่
อ๋อ
ครับ
โอ้โห
แล้วก็เวลาตีป้อม
แล้วก็พี่เป็นป้อม
เป็นป้อมครับ
อ่ะได้เดี๋ยวพี่ทำเป็นป้อมแล้วกันนะฮะ
นี่พี่รู้สึกยังครับ
ไม่รู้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 ไม่พอไม่พอยังไม่พออีกเหรอไม่พอ ทีนี้มาของคุณกันมั่งนะครับเขาบอกว่าคุณกันชอบเทนนิส ชอบตีเทนนิสมากเลย
ครับผม
อันนี้เล่าหน่อยทำไมถึงเราต้องเลือกเป็นกีฬาชนิดนี้
จริงๆเป็น กีฬาที่เรียกได้ว่าพอเรา เกิดมาอะไรเงี้ยครับเราก็เลยได้ลองจับไม้ดูครับ
อืม อ่า
แล้วพอจับปุ๊บก็รู้สึกว่าเอ้ยเราก็มีพรสวรรค์หนึ่งคนอะไรเงี้ยครับ
อืม
คือแบบเราสามารถตีเทนนิสได้เลยอะไรเงี้ยครับ
ตีเทนนิสได้เลยอ๋อแสดงว่าเราเริ่มตีตั้งแต่อายุเท่าไหร่
จริงๆเริ่มตีตอน ตั้งแต่เกิดเลยครับ
ตั้งแต่เกิดเลย
ใช่ครับ
ก็คือคุณกันเกิดมาพร้อมแบบไม้เทนนิสเลย
ครับผม
กี่อันฮะ
สองอันครับ
สองอันก็คือลากออกมาอย่างนี้เลย เหมือนดาบพิฆาตอสูร
ใช่ครับ
โอ้โห เราก็เลยรู้สึกว่าเราน่าจะเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
ถูกต้องครับ
แล้วทีนี้ผมถ้างั้นผมถามหนึ่งผมสงสัยว่าเวลาเขาตีเขาเสิร์ฟหรือเขาแบบ backhand forehand เขาชอบออกเสียงด้วย
ครับ
ทำไมต้องออกเสียง
มันเป็นการเพิ่มพลังครับ
อ๋อ
อย่างลูกเสิร์ฟเนี่ยครับสังเกตไหมครับเวลาเขาเสิร์ฟเขาจะแบบโอ้ ซึ่งลูกอย่างนั้นนะฮะถ้าเขาพูดโอ้มันเป็นเส้นตรง
อ่ะ อืม อ่าฮะ
ลูกเสิร์ฟที่จะลงเนี่ยมันจะเป็นลูกเรียบลูกมันจะแฟลตมันจะแบบโอ้ก็คือตามเสียงที่เราไปครับ
ฟึบแบบเช็ด
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราต้องการแบบให้ลูกมันมีความแบบเสิร์ฟปุ๊บแล้วมันมีความแบบ
อ๋อ
topspin มันแบบหมุนโค้งไปโค้งมาอย่างเงี้ยครับเราต้องเปลี่ยนวิธีการออกเสียงครับ
อ่า topspin หมุนหมุน อ่า เอาคือไม่ได้อยู่ที่การตีเหรอ
คือตีด้วยส่วนหนึ่งครับแต่ว่าส่วนหนึ่งคือมาจากเสียงที่เราเปล่งมาด้วยครับทำให้ เรียกว่าลักษณะการหมุนของลูกและไม้เนี่ยมันเปลี่ยนทิศตามเสียง
เอาอย่างนี้เนี่ย สมมุติแบบตีธรรมดา เสียงมันจะเป็นไงลอง
ถ้าตีธรรมดามันจะแบบ
ลองทำท่าแบบตีธรรมดา
มันจะแบบ สมมติเราตีแฟลตทั่วไปก็จะ
อ๋ออันนี้คือธรรมดา
ธรรมดาครับ
อ่ะถ้าเป็นลูกหมุน
ลูกหมุน
อ่ะต้องเป็นเสียงไงครับ
มันต้องเป็นแบบปุ๊บ
ปึ๊บ
แล้วก็ส่งเสียง ประมาณนี้ครับลูกมันจะแบบ
อ๋อถ้าเสียงแบบนี้จะลูกจะ topspin หมุนเลย
มันจะ twist มากเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวพี่ขอลองเพราะว่าก็อยากลองเล่นเทนนิสเหมือนกัน
ครับผม
แต่เพิ่งรู้ว่ามันมีเทคนิคอันนี้ด้วย
ว้าว
โอ้ย
โอ้
topspin จริง
ถือว่าเสิร์ฟ ace ครับ
โหสุดยอด
ครับ
ทีนี้อยากให้ทุกคนลองมั่งนะครับว่าเป็นอยากรู้ว่าทุกคนแบบทำ topspin กันได้ไหมอ่ะ เริ่มคนแรกเลย
ครับ
โอ้อันนี้ถือว่าไม่ค่อยเท่าไหร่
อันนี้แบบอาจจะติดเน็ตนิดนึงครับ
ติดเน็ตนิดนึง
โอ้ติดมา
โอเคอ่ะไม่เป็นไรคิมลอง
น่าจะ
อันนี้ลูกไม่ spin แต่เป็นแบบไหนลูกนี้
เป็นลูก ทิ่มแรง
อ๋อเป็นพุ่ง
พุ่งแรง
พุ่งแรงเลยอ่ะไหนอองลีลองเสิร์ฟ โอ้โหอันนี้
เสิร์ฟครับเสิร์ฟ
เสิร์ฟอ่ะไหน ขอดูลูก topspin
ใช่
ใช่ โอ้โห
แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำอย่างนี้
นี่เป็นการตีลูกนะ
ลูก
แสดงว่าลูกดื้อ
ดื้อ
ดื้อมากด้วยไม่ทำการบ้านใช่ไหม โอ้ตายแล้วอ่ะ
ไม่ฟังแม่
ทีนี้ก็เล่นมาทุกทางแล้ว
อ่ะ
คนสุดท้ายน่าจะพีคสุด
ไหนลองตีลูก topspin เดอร์
มาแล้วนี่ อุ้ยอันนี้ลูกมันเป็นไงมัน
เป็นอันนี้เป็นเหมือนสับไปข้างๆด้วยครับพี่หมายความว่าลูกมันจะหมุน
อ๋อหมุน ตั้งแต่ข้างบนเลย side spin
side spin มี side spin ด้วย
โอ้โหสุดยอด
พอตกมันก็จะปุ๊บหนีคู่ต่อสู้ออกไปอะไรเงี้ย
โอ้โหนี่ก็คือเทคนิคการตีเทนนิสนะฮะ
ครับผม
แต่ก่อนจะไปนี่เดี๋ยวพี่สอนเทคนิคหนึ่งให้กัน ก็เป็นเทคนิคการตีเทนนิสแบบ5แฉก
อืม
นะครับแต่มันก็ต้องออกเสียงเหมือนกันด้วย
ยังไงนะครับ
ว้าฮ่าฮ่าโอ้ฮ่าฮ่า มันจะมาทั้งหมด5แฉก5แรกก็1แฉก5ทั้งหมด5แฉก
โอ้
เมื่อกี้พี่หก
ถูกไหมพี่บอกว่าพี่จะเสิร์ฟ5แฉกก็5 5 5 5 5 5 5แฉก
หกแฉก
เมื่อกี้6
เกินมาเยอะ
อ่ะเดี๋ยว เรารู้ว่าคุณคิมนี่ถนัดทางแบบการแบบบริหารเงินถนัดมากๆเลยอันนี้จริงไหมฮะ
ครับผม จริงๆแล้วการบริหารเงินเนี่ยจริงๆแล้วคิมเองก็ถนัดครับผมค่อนข้างถนัดแล้วก็ทำเป็นประจำเลยครับเรียกได้ว่าในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยทำแล้ว5
อืม
วันด้วยครับ
อ๋อคือมันด้วยความที่แบบการบริหารเงินบางคนเขาแบบเฮ้ยมันจะแบบยากหรือเปล่า
ใช่ บางคนคิดว่ายากหรือเปล่าบางคนคิดว่าเฮ้ยเสี่ยงไหม
ใช่ มันเกี่ยวกับตัวเลขอะไรอย่างเงี้ย
เกี่ยวกับตัวเลขใดๆมากมายแต่ผมบอกเลยว่าอันนี้คือไม่เสี่ยงแล้วก็มีประโยชน์ด้วยครับ
อืม อืมแล้วหมายถึงว่ามันไม่ยากใช่ไหมการบริหารเงิน
อ่า มันไม่ยากเลยครับมันไม่ยากเลยวันนี้ซึ่งวันนี้ผมมีเทคนิคแล้วก็วิธีมาบอกทุกคนที่ไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนด้วยครับ
ไม่ยากเลย โอ้โหสุดยอดมากต้องใช้อุปกรณ์อะไรไหมครับ
ว้าว
จริงๆแล้วพี่มีเงินให้ผมไหมครับเป็นแบงค์หรือว่าอะไรก็ได้ครับ
อ๋อมี อันนี้อ่ะนี่ครับ
โอ้แบงค์ใหญ่ซะด้วย
1,000 แบงค์ใหญ่อ่ะ
ขอบคุณครับพี่
อ๋อไม่ใช่ให้บริหารเงินให้ดูไม่ใช่ขโมยเงินนะครับ
ไม่ใช่ อ๋อบริหารเงินให้ดู ครับผมก็อย่างแรกเลยครับผมคือการก่อนจะบริหารใช่ไหมครับต้อง
อ่า
warm ครับผม
วอร์ม
warm แล้วก็แน่นอนครับยืดครับยืดยืดยืดเงิน
อืม
ใช่ยืดตัวเงินครับผมยืดให้สุดเลยนะครับ
อือฮึ
เพราะว่าท่าต่อไปที่จะทำนะครับทุกวันเล่นได้ทุกวัน
อืม
ตื่นเช้ามาทำอะไรครับ
ทำไงฮะ
บริหารหน้าท้องเงินครับ
หน้าท้องเงินอ๋อ
ว้าว
นี่ครับ
โอ้โห
ลุกไปเลยลุกไปเลย
โอ้
และเผื่อหลายคนสงสัยนะครับว่าทำยังไงให้เรามีเงินมากขึ้น
ยังไงฮะ
อย่างเช่นนะครับผมอยากมีเงินมากขึ้นอยากมีแบงค์มากขึ้นใช่ไหมพี่
ครับ
พี่ลองเอาเงินเนี้ยไปซื้อยำยำสูตรเด็ดดูครับ หลังจากนั้นเขาจะทอนให้พี่มาแค่นั้นเองครับผมวิธีบริหารเงินง่ายๆ
คุณก็จะได้
พี่จะได้เงินที่แบงค์มาเพิ่มกว่าเดิมมากมายถ้าเป็นแบงค์ร้อยเนี่ยพี่จะได้อาจจะมากถึง9ใบเลย
แบงค์มาเพิ่ม อ๋อ โห
แต่ถ้าเป็นแบงค์20เนี่ย
โอ้โหเป็นร้อยเลยเป็นร้อยใบเลย
โอ้โห คุณ เยอะมากครับผม
นี่ก็เป็นเรื่องราวของการบริหารเงินนะครับที่คุณคิมสอนเรานะมันก็ไม่ได้ยากเลย
ไม่ได้ยากครับไม่ได้ยาก
นะครับ แล้วก็คิดว่าไม่มีใครทำตามแน่ๆนะฮะ
แต่อยากให้ลองทำดูครับเปิดใจเศรษฐกิจช่วงนี้ไม่ค่อยดีครับ ใช่
ครับ เรารู้มาว่าคุณวิกเตอร์คือ ค่อนข้างแบบ เก่งเรื่องภาษาอังกฤษอันนี้จริงไหม
ครับผมก็มีประสบการณ์บ้างครับ
อ๋อคือแบบศึกษา
ได้ใช่
ด้านเรื่องภาษาอังกฤษมาด้วย
ครับผม
พี่อยากให้ลองแบบพูดภาษาอังกฤษ
ครับผม
แบบสนทนากับพี่
ได้ครับ
เพราะจะได้คนจะได้ดูว่าเฮ้ยเราเก่งอะไรเงี้ยเก่งแบบว่าการใช้ภาษาอย่างเงี้ยลองดูอ่ะลองแบบทักทาย
สวัสดีครับ ผมชื่อวิกเตอร์ proxie
โอ้
ผมอายุ 19 20 แล้ว
อืม อืม
ครับผม ผมมาจากกรุงเทพ
อืม
Thailand
โอ้โห ภาษาอังกฤษไม่ได้ยากเลยนะครับผมฟังออกทุกคำ อย่างนี้ผมเดี๋ยวลองฟังว่าพี่พอจะได้ไหมสวัสดีครับคุณเวกเตอร์
สวัสดีครับ
วิกเตอร์
วิกเตอร์
yeah พอมในพอมเป็นพอมในพอมชื่อเบียร์
เบียร์
ผมเบียร์
เบียร์
เอาคุณอายุเท่าไหร่
ผมอายุ20
อ๋อคุณ20
20
ส่วนพอมในพอม
พอม
พอมนี่โอ้อายุเยอะกว่าคุณแบบโอ้ยมากมากเลยคุณชอบกิน ผมได้ข่าวคุณนี่ชอบกินต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งต้มยำกุ้ง
ต้มยำ
แล้วกุ้งล่ะ
กุ้งพอมนี่ผมต้องผัดไทย
ผัดไทย
ผัดไทยนี่อร่อยมากๆเลย
อร่อยมาก
เป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
อ๋อพอมเป็นลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งพ่อนี่เป็นแขก
อ๋อ
แม่เป็นอะไรครับ
แม่เป็นเด็กเสิร์ฟ
อ๋อ
อยู่ร้านอาหารแถวบ้านเลย
สมผมเป็นคนสวิส
สวีท
สวิส
พ่อเป็นสวีท
พ่อปิด
พ่อปิด
แม่เปิด
แม่เปิด
ปิดเปิด
แต่คุณเป็นสวีท
สวิส
พ่อแม่มาช่วยปิดเปิด
ใช่ใช่
ก็เป็นลูกครึ่งเหมือนกัน
ลูกครึ่งเหมือนกันใช่
โอเคโอ้ยินดีที่ได้รู้จัก ส่วนพอมเนี่ยพอม มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ พี่รอเวลานี้มานานแล้วนะฮะอยากให้ฝากผลงานก่อนจากกันไปฝากผลงานได้เลยครับ
ครับผมก็ฝากผลงานของพวกเรา PROXIE ด้วยนะครับ ปล่อยเพลงมาอยู่เรื่อยๆครับ เพลงล่าสุดมีชื่อเพลงว่าดีอยู่แล้วที่ต้องลาครับผมเพลงนี้พวกเราก็ได้เล่นดนตรีกันด้วยครับ
โอ้โหสุดยอดมาก
ใช่
แล้วนอกจากซิงเกิลเพลงนี้อยากฝากอะไรอีกไหม
แน่นอนครับ อยากฝากยำยำสูตรเด็ดด้วยครับผม
อ๋อ
อยากให้ทุกคนมาเด้งเด็ดเกินต้านไปด้วยกันครับ
โอเค ถ้างั้นเราจะลากันด้วยนี่ดีกว่า PROXIE มาทั้งที ก็ต้องแบบว่าเรื่องการเต้นนี่มันต้องแบบโดดเด่นอยู่แล้วนะฮะ
ใช่
ก่อนจะจากกันไปก็ต้องขอสักหนึ่งเพลง เต้นโชว์ให้ทุกคนแล้วก็ให้พี่ดูหน่อย
พูดถึงเรื่องเต้นเนี่ยผมเพิ่งนึกออกเลยว่า พวกเรามีการเต้นกับยำยำสูตรเด็ดด้วยครับ
อ๋อ
ใช่
ใช่
คือ
ซิงเกิล
เต้นกับ
ซิงเกิล
เต้นกับยำยำสูตรเด็ด
ใช่ครับ
ไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนเลยครับ
โอ้โห
ที่นี่ที่แรกครับ
งั้นก็อยากดูแล้ว
ครับ
งั้นถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ
5 6 5 6 7หนุ่มเด้ง
เด้งเด้ง
เด้งเด้ง
เด้ง
แซ่บเด้ง
เด้งเด้ง
เด้ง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 
เด้งเด้ง
เด้ง
ยำยำ
ยำยำสูตรเด็ดเด้ง
เด้งยำยำเด้งเด็ด
เดี๋ยว
เด้ง
เดี๋ยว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 
ครับผม
เดี๋ยว
ซ้อมกันมาแล้วนะครับ
ทำไมต่างคนต่างเต้นแบบว่า
เป็นสไตล์
เพราะว่าเส้นยำสูตรเด็ดแบบว่าเด้งมาก
ใช่ครับ
เพราะว่ามันมีทั้งนุ่มเด้ง
มีหลายสูตรเด็ด
หนึบเด้งแซ่บเด้งฉะนั้นการเด้งเด็ดเกินต้านแต่ละคนเลยไม่เหมือนกันครับ
บางคนเห็นทำอย่างนี้คือ
ใช่เป็น
คือมันเหมือนเส้น
เส้นกระเพื่อมครับ
อ๋อเส้นยำยำ
ใช่ครับมันแบบนุ่มเด้งมาก
แล้วก็มีเด้งเด้งอย่างนี้
ใช่ครับ
เด้งเด้งเด้ง
อ๋อ คือแล้วแต่ว่าใครจะเด้งยังไง
ใช่
ถูกต้องครับ
พี่ว่ามันยังเด้งไม่พอ
ไม่พอ
ต้องเด้งขนาดไหนครับ
มันเด้งไม่พอคือมันยำยำสูตรเด็ดมันเด้งมากมันต้องเด้งกว่านี้
เด้งกว่านี้
ขอดูตัวอย่างได้ไหมครับ
ขอดูตัวอย่างใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมขอเป็นลิงเด้งได้ไหมครับ
เป็นลิง
ลิง
ที่เด้ง
ลิงที่เด้ง
เป็นลิงที่โกรธด้วย
ลิงที่โกรธด้วยครับ
โกรธและเด้ง
โกรธแล้วตีเทนนิสด้วยครับเสิร์ฟ topspin
โอ้โหลิงเดี๋ยวพี่ขอเรียบเรียงก่อนพี่จะเด้งนะ
ครับ
เด้งแต่ต้องเป็นลิง
ลิง
ลิงที่ไม่ใช่ลิงอารมณ์ดีด้วย
ลิงกำลังโกรธ
ลิงกำลังโกรธ
พร้อมกำลังเล่นเทนนิสด้วยครับ
เล่นตีเทนนิส
topspin
topspin
ขอเสิร์ฟ5แฉกด้วยนะ
ห้าแฉกด้วย topspin ละ5แฉกด้วยเอาแล้วไม่น่าสร้างไว้เลยพร้อมนะครับ
ครับ5 6 7นุ่มเด้งเด้งเด้งเสิร์ฟเด้ง
ยำยำ
เสิร์ฟเด้ง
เด้ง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 เด็ดเกินต้านเด้งเสิร์ฟเด้ง
เด้งเด้ง
เด้งเด้งเด้ง
ฮ่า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 
โอ้ก็ประมาณนั้นเลย
ประมาณนั้นเลย
โอเคครับก็พอใจทุกคนแล้วนะครับ
เราขอโทษนะครับพี่
อะไรนะครับ
ขอโทษนะ
ไม่ต้องขอโทษไม่ต้องขอโทษเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะทำจบไปพร้อมๆกันนะฮะมองกล้องเลยครับทุกคน3 4
เด้งเด้ง
ภาพมันเหมือนอยู่แบบดูอยู่ตรงไหนในโลกก็ไม่รู้
แล้วห้องข้างๆตกใจแล้วห้องข้างๆตกใจ
โอเค
โอเค
เรียบร้อยเรียบร้อย
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ